หรือไปปูศิลามื้อนี้บ่
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปไหว้พระ ไปก็ได้
สวัสดีแม่เพจ ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้
เอาเอกสารไปเก็บก่อนเนาะเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะ
อ ตอนนี้แม่นเฮากำลังเดินทางอ่าไปฝั่งไทยเนาะค่ะพี่น้อง
หรือไปมือก็ได้
ข้ามไปที่ด่านมุกดาหารสะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะค่ะ กี้นี่บ่ได้ถ่ายทำคลิปซ้ำเนาะพอดีว่าเฮาทำเอกสารหน่อยหนึงเนาะค่ะพี่น้องแล้วมันก็ยากเพิ่นก็ห้ามใช้โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะก็เลย บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะขอโทษขออภัยหลายเด้อ เฮาก็เดินทางมาเมเพชรแต่กับพี่สาวของน้องปลื้มเนาะค่ะ <laughs> พี่พุทธสมรหลายคนก็สิถามว่าผู้ใดพาไปเนาะทุกคนก็รอลุ้นกันเด้อเที่ยวนี้น้องปลื้มสิบอกว่าไผพาไปเด้อ สิเปิดโตคนพาไป
เราก็ข้ามขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะค่ะพี่น้อง
นี่เฮากำลัง
สะหวันนะเขต มุกดาหารเด้อค่ะ ต้องขอโทษหลายๆเนาะที่ว่ากี้นี้บ่ได้ถ่ายตอนเข้าด่านเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น้ำโขง
เพราะต้องได้ไปแล่นเอกสารเนาะค่ะ
ได้
ข้ามขัวไปก็บ่ไกลดอกเนาะค่ะพี่น้อง ข้ามขัวก็ได้ ถ้าไผอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อค่ะ
มาแล้วก็ขึ้น
ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ
น้ำขึ้นบ่ยาม
ขามาก็ขาไปก็บ่แพงเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะไปทางรถส่วนตัวก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าทางรถโดยสารก็ได้เนาะค่ะ ก็คือรถทัวร์รถบัสนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้อง
รถหลายเนาะ รถ รถเพิ่นไปเพิ่นมาเนาะ
ขึ้นมาน้องปลื้มก็สิได้ถ่ายแต่ทางข้างแหน่เนาะ ทางหน้าก็สิได้ถ่ายอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้นั่งทางหน้าเนาะค่ะพี่น้อง
พาข้ามด่านนำกันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
รถแล่นหลายอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ บ่ว่าจะเป็นรถสินค้าแล้วก็รถส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะ หลายๆคนมาเนาะ บางคนก็สิเคยมาเที่ยวแล้วเนาะ สะหวันนะเขต ของ สปป.ลาวเราก็สิได้ รู้จักเนาะค่ะพี่น้อง นี่เราก็กำลังเริ่มเข้าสู่ทางเข้าด่านมุกดาหารแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขนาดบ่แม่นมื้อวันพักเดะนี่รถก็ยังไปหลายอยู่เนาะ รถสินค้าเพิ่น แล่นทุกมื้อทุกมื้อเลยพี่น้องเนาะ แล้วเราก็สิไปเบิ่งนำกันเด้อ แล้วน้องปลื้มจะสรุป อ่า ราคาที่ว่าไปมาเนาะ ท้ายคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าเราข้ามมานี่เบิดราคาเท่าใดเนาะ ว่า รถส่วนตัวกับรถโดยสารเนาะ รถทัวร์นั่นสิประมาณเท่าใดเนาะค่ะพี่น้อง พาแม่เพชรหนีปะไร่ปะนาอีกแล้วเด้อมื้อนี้เนาะ เฮ็ดเวียกหลาย เมื่อยเนาะ อยู่แต่ในบ้านเราก็ต้อง โดนโดนเราจึงได้มา อ่า ฝั่งนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่า มาแถวนี้เราก็บ่ได้ไปไสไกลเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ใน ฝั่งใกล้ใกล้แถบอีสานของบ้านเรานี่แหละเนาะค่ะ นี่เราก็เข้ามาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แนมเห็นหลังคาของด่านแล้วเด้อค่ะ
ตอนนี้น้องน้องปื้มแม่เพชรเนาะก็มาฮอดฝั่งไทยแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพชร เดี๋ยวมาแน่เพชร เราสิได้ถ่ายแต่ในนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่า เข้าไปนี่เพิ่นงดให้ใช้โทรศัพท์เนาะค่ะ ก็เลยสิบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะพี่น้อง นี่เป็นด่านอ่า สะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะค่ะหรือว่ามุกดาหารสะหวันนะเขตเด้อค่ะ น้องปื้มลืม <laughs> แนวจับมาอยากคนสั้นหน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเข้าไปกรอกเอกสารก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันต่อไปเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมากะมาทางนี้ได้เนาะใช้พาสปอร์ตหรือว่า boarding pass มาได้เนาะค่ะ อันนั้นข้างเบื้องหน้าแม่นจะเป็นด่านข้ามมาเนาะค่ะ ด่านมุกอ่ามุกดาหารข้ามไปลาวเนาะค่ะเนาะขากลับเนาะตัวนั้นเนาะด่านเบื้องนั้นขาเบื้องนี้แม่นขาไปเนาะค่ะ ถ้ามาทางรถทัวร์กะสิไปขึ้นทางนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเรามา ทางนี้กะมาทางรถทัวร์กับมาถ่าอยู่เบื้องนี้เนาะค่ะ เห็นเพิ่นบอกเลยค่ะบ่อนนั่งอยู่ถ่ารถทัวร์เนาะค่ะ แล้วแล้วพี่น้องเราก็ได้ย่างมาถ่า อ่าอยู่รถพี่น้องพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้จ้ำเนาะบ่ได้ไปจ้ำบ่ได้ไปสแกนหน้าคือเพิ่นเนาะก็เลย <laughs> สิว่าว่าสิไปนั่งถ่าถ่ายให้เบิ่งเบื้องนั้นเราก็ไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นตันไว้ ผู้ที่สแกนหน้าแล้วแล้วจึงข้ามไปได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาถ่าอยู่รถกับแม่เพชรเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เราบ่ได้มา ด้วยพาสปอร์ตเนาะค่ะเรามาด้วยปึ้มผ่านแดน ของลาวเนาะค่ะ ก็เลยบ่ยากไปสแกนได้เนาะพี่น้อง แบบนี้ก็ง่ายอย่างหนึ่ง <laughs> ดีอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ยุ่งยากเด้อค่ะ ก็มาถ่ากับแม่เพชรแล้วเนาะค่ะ ถ่าโดนอยู่พี่น้องเอ้ย ระหว่างที่เรามารอเราก็สิเห็นรถทัวร์เพิ่นเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง รถทัวร์มุกดาหารสะหวันนะเขตค่ะ รถส่วนตัวก็จะอยู่ทางนี้เนาะค่ะ รถโดยสาร หรือว่ารถบัสนั่นเนาะค่ะ ก็อยู่ทางนั้น เด้พี่น้องเพิ่นก็จอดให้ผู้โดยสารลงอยู่นี่ก่อนเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็สิย่างลงไปต่อบัตร เอ้ย เขียนกรอกข้อมูลเนาะค่ะ เพื่อว่าผู้ใดมาเที่ยวลาวแล้วก็กลับมาก็กลับมาทางนี้เนาะค่ะ คือเก่า ถ้าเมือลาวก็ไปทางเบื้องฝั่งเบื้องนั้นเนาะที่น้องปลื้มบอกกี้นี้เนาะค่ะ ค่ารถโดยสารแพงบ่เนาะ ประมาณห้าสิบบาทนี่มั้งค่ะ
หาปวดเจ็บบ้า
ฮึจะปวดไทยบาวบ่
บ่กระเทิน
ใช่เกาะ
ไป ไปเหล่าหาง ไปเหล่าหางไงแล้วไปเหล่าคำเมือง สบายดี
ดนๆจะเข้ามาเทื่อหนึ่งบ่
สบายดีพี่สาว
<laughs>
สบายดี
สวัสดีรอบสองเนาะค่ะพี่ผู้สมรเฮา จักเพิ่นสิพาไปไสเนาะเฮาก็ไปเบิด <laughs>
ไปเรา ไปเหล่ามุกดาหารนำกันเด้อพี่น้อง
ได้พาแม่เพชรเข้ามาเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
มา ว่างๆเลยก็เลยมามาเที่ยวพอมีกำลังใจ หว่านปุ๋ยเนี่ย
พอมีกำลังใจหว่านปุ๋ยใส่นาเนาะ
เออหว่านปุ๋ยกลับ
กลับไปนี่ไปหว่านปุ๋ยเด้อ
กลับเมื่อนี่ก็ไปหันไปทางได้อีกแล้วพี่น้อง
<laughs> ข้าวเฮานี่ป๊าดเมื่อคืนนี่ก็พายุเข้าเนาะฝน
เอ้าสิขึ้นแต่เฮือนเลยอันนั้นอ้าอ้าอันนี้
ลูกคอยว่าท่านได้นอนตั้งแต่ ลมมาเนาะ
คือกันหั่นแหละโน่อัน
นางเพิ่มยังกันตำแจว
มานั่งปิ้งอะไรอยู่ปะโธ่
โน่ยังเกลืออันนี้อยู่เกลือมาอยู่
วะ
ยังปิ้งกันมักเพชรปิ้งมักบัวมักบัวเห็ดแจวคืนนี้ คืนนี้กินป่นเห็ดปวกแซ่บแซ่บ
เออแต่แซ่บ
พอได้พอได้ทราบว่ากินเห็ดปวก
เออ มา
โลนะ
ป่นว่าได้สึกเป็นกอง
กินเห็ดปวกนะคะพี่น้องเมื่อคืนนี้เห็ดโคนนะคะ
เออเป็นกองเอากองอะไรนะ
กองสาวพันกีบ เอาตัวมันถือเอามาป่นกิน
อืม อืม
บ่ได้ใหญ่ปานใดก็พอดีป่น
เป็นโลผัดแพง
พอดี อยู่สองคนเนาะ
แสนปลาย
แซ่บป่นใส่หน่อไม้ส้ม
กะกินหมักแตงอีก เอออันบอกว่าเออเตี้ยผากินเอาเด้อหมักแตงนะลืมบอก
เฮาซื้อมาไว้เด้ในบางครั้งตู้เย็นนะ
เออมันยังไข่อยู่นี่ไข่กระซิบ
ไข่ก็อยู่ในแก๊สไว้ให้เพิ่น
บอกเพิ่นให้เฮ็ดกิโลในตู้ก็หมูก็ยังอยู่เด้ เพิ่นมาอันเผาเฮือนไหนเกลือเป็ดเกลือไก่
พี่สมบูรณ์เฮาเนาะค่ะ
เออ สมบูรณ์
เพิ่นเป็นคนมาเฝ้าเรือนให้
แม่เพชรไปพักผ่อน
คน
อยู่เวียนเดินเลยเนาะ
อืมเออ ลงสู่เวียกสู่งานหลายแล้วก็ไปพักผ่อนเอากำลังใจตื่นเนาะ
เป็นไง อืม
หาเลาะหางหานแถวนั้นแหละ บ่ได้ซื้อ เห็นหยังก็ซื้อหำไปขนมก็ต้มขนม หิวแห้ง
ไปพา พาหูพาตาไปเปิดเผย
อ่า ไปหากินอยากกินกุ้ง ไปหากินกุ้ง
แม่เพชรน่ะอยากกินกุ้งพี่น้องเอ้ย
อืม
พาแม่เพชรไปกินกุ้ง
ไม่เพชรพระมากกับไผบัดนี้จังฮู้เนาะ
แล้วเราก็ออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ผู้โดยสารเพิ่นก็ยังมาหลายคือเก่าเนาะค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะไปทำงานที่ไทยเนาะค่ะ ถ้าผู้เพิ่นไปเที่ยวบางคน บางคนเพิ่นก็ขี่โดยสารเนาะ หรือว่ารถทัวร์นี่แหละค่ะพี่น้อง ทางบ้านน้องปลื้มจะเอิ้นว่ารถโดยสารเนาะ รถบัสเนี่ย แต่บางคนเพิ่นก็จะขี่รถส่วนตัวหลายกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
สำหรับค่ารถโดยสารรถทัวร์นี่เนาะค่ะ ถ้าว่าเป็นคนลาวก็จะเสียผู้หนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะ ค่ารถแม่นห้าสิบบาทเนาะค่ะ ถ้าว่า ต่างชาติก็น่าจะประมาณกันล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าว่ากลับไปฝั่งลาวเด้อ ส่วนรถส่วนตัวเราแม่น รวมรวมในมื้อนี้เนาะ ถ้าเป็นพาสปอร์ตแม่นเสียอยู่ประมาณร้อยแปดสิบบาทเนาะค่ะพี่น้อง ที่ข้ามมาฝั่งไทยเด้อ ถ้าว่าคนไทยไปฝั่งลาวก็ น่าจะเสียประมาณกันนี่แหละเนาะค่ะพี่น้อง แต่กันก็ ลื่นเราไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเป็นคนต่างชาติแหน่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะเดินทางเลาะไปหา บ่อนพักเนาะค่ะพี่น้อง บ่อนกินข้าวเนาะค่ะ จั่งใดน้องปลื้มก็สิได้ขอหยุดคลิปไว้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวฝากติดตามต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าอยากรู้ว่าแม่นผู้ใดมารับมาฝั่งไทยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ฝากชมโฆษณาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ สุดท้ายนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าว่า ผิดพลาดประการใดก็ตามเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย